สบายดีจ้า ยามมื้อเช้าพี่น้อง บ่าวนามาฮอดแต่เช้าก็ชวนไปตลาดก่อน เฮาสิไปตลาด เลาะตลาด <laughs> นำกันกับบ่าวนาครั้งแรกพี่น้อง
ไปไป let's go to ตลาด
เฮาก็ได้มาฮอดเขตต่อหน้าตลาดแล้วพี่น้อง ไปเบิ่งนำกันเลยว่าเฮาสิได้หยังกินแหน่
Let's go to ตลาด
เลี้ยวขวาจ้า เลี้ยวขวา ฝากรถพี่น้อง
เจ้าให้ซื้อ
ปลาโลเท่าใดนี่ โล 15,000 ปลาอันนั้นแล้ว ปลาเข้าไปเบิ่งผักก่อน ซื้อผักหอม หอมบัว <laughs> ให้บ่าวนาจ่ายตลาดพี่น้อง โซนในตลาด หน่อไม้พี่น้อง หน่อไม้ไร่ แหนงหน่อไม้ไร่ เบิ่งบ่าวนาสิได้หยังแหน่พี่น้อง เอานั่นแหละ ผักเกษตรนำบ่ สุกบ่ เอาแน่ เอามะกอกนำไปตำแจ่ว <laughs> แพงบ่บ่าวนา เพิ่นว่าแพง เอาเลาะเบิ่งตลาดสิได้ฮู้ว่าของถูกของแพง มะกอก
เอาเป็นกระสอบ
20 บาท
มาช่วงนั้นมาแห้งๆ
เบ่าวหน้ากำลังงงกับเงินอยู่พี่น้อง เว้ย มาเลาะตลาดครั้งแรกเอ้า เอาอ้อมตลาดเลยพี่น้อง เออนั่นแหละ เอาน้ำลาวมันจะงาม มาเท่าไรฮะ7 มัด 10บ่ เอานับใส่7 มัดนะ <laughs> ให้ผู้บ่าวจ่ายเงินพี่น้อง <laughs> แม่ค้าหัวขวัญ ยังบ่ทันได้ปลูกเลยพี่น้องเด้อยังบ่ทันพากันว่างเฮ็ดนานพาปลูกซื้อมะเขือหน่อยนะซื้อมะเขือ หามะเขือ5,000มะเขือ5,000 5,000นี่ก็ประมาณ3เท่าไหร่ฮะ15 บาทพี่น้อง10 บาท15 บาท หาซื้อผักก่อนยังบ่ได้แนวกิน โอ้ยตายตาย <laughs> คนจับกล้องก็สิตายแล้วพี่น้อง ตามหาตามหาม เพิ่นซื้อหมักพริกพี่น้อง ซื้อพริกป่นใน เออ นั่นแหละ เอาตายตายบัด เราหน้าใช่ตลาดบ่ค่อยเป็น ซื้อผักเสริมหน่อยฮะ ผักเสริมผักสลัด
หอมรวมบ่
ผักสลัดกับผักเสริม ผักเสริมมาจาก3,000เด้อ
สลัด เอาสามอะ สลัดเอาเท่าไหร่5,000
อืม
อ้าวใบใหญ่ มีใบน้อยอยู่บ่
บ่มี
8,000พอบ่
มันบ่มีถุง
บ่มี ซื้อแต่ผักกันแหละพี่น้องไปสู่กันกิน
พักกระเบิดไปแล้ว50,000 ต่อไป
<laughs> เอาผักกาดชอมไหม
ครับ
เห็นว่าผักกาดชอม เออ ดอกเหลืองๆเนี่ย นี่เอาตัวมันสั่นๆเนี่ย
กูสั่งหาพัน
สองหมัดเนาะ
เอามัดเดียวก็พอมั้ง <laughs> เออ ซื้อส้มผักนะฮะ บ่าวนาจ่ายเงินพี่น้อง สามถุง 10,000 เอาสามถุงอะไรแม่เฒ่า ยิ้มเป็นแว่น ขายแนวใดแมงอันนี้
สามโต 10
สามโต 10 เอาให้แน่สามโต
แจ่วแมงดา
เออ เฮ็ดแจ่ว เอา 20,000 ก็ได้ เอา 20 เอาตัวผู้ให้เฮาหน่อยเด้อ
ตัวน้อยนี่
เจ้าสลับตัวผู้ให้หน่อยได้ เฮาก็เลาะไปหาซี้นหาปลาก่อนพี่น้องบ้านนี้ เลาะมาทางซี้นหมู ซี้นหมู ซี้นหมู ใช่นี่ เอาโลหนึ่ง โลหนึ่ง
โลหนึ่ง โลหนึ่ง โลหนึ่ง
เอาใส่ตันให้เฮาหน่อยเด้อ
เออ น้ำ โลเดียว โลเดียว เบิ่ง
นี่ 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 เอาตัวนี้เด้อ
เออ เออ
เอาโลหนึ่ง
ใส่ตัน ใส่ตัน
เออ ใส่ตัน
โลปลาย โลสาม เอา 50 ก็ได้ลูก 2,000
ลุดให้เฮาหน่อยเด้อ
โลหนึ่ง หนึ่งโลสามกรัมนะคะ เอา 50 เอาขายได้โล 50
แม่นบ่เนาะ
ขายโล 40 พันเก้า แสนหนึ่ง
แสนหนึ่ง แสนหนึ่ง ปลาแดกแซ่บ ปลาแดกแซ่บ 10,000 10,000 10,000
ปลาแดก
ปลาแดก
เอาหาบ่
10 10 บ่าวนายิ้มอย่างเดียว เอียน ขายแนวใดเนี่ย
เออ เอาเป็นโตนะ
เขาเจ้าขายแนวใดล่ะ
โตหนึ่ง 35 ตัวใหญ่เลย ตัวใหญ่ ขาย 35 เป็นโลเลย โลหนึ่ง 80
โตหนึ่ง 35,000
เจ้า เอาบ่ เอาเป็นโลก็เอา
ซื้อเอียนก่อนพี่น้อง
เอาตัวใหญ่บ่
เอาตัวใหญ่เด้
ใหญ่สุดเลย 35
30 ก็บ่ได้บ่
30 บ่ได้หลาย ได้เงิน 5,000 กีบไว้ เอาตัวเดียว
สรุปเอาเป็นโลพี่น้อง ค่ะ
กายน้อยหนึ่ง
เจ้าก็ตื่มข่อยแล้ว
บ่ได้ละ เราซื้อมา 75 พอดี
ป้าพอดีว่ะ บ่ฮอดซ้ำ แม่ค้าบ่ฮอดซ้ำ เจ้าบังข่อย 80 พันพี่น้อง เลาะต่อพี่น้อง บักกอกมา โอ้ หวายหลายขนาด โอ้ เทาก็มี ได้กินบ่เทานะ เทา ขายแนวใดเทา เฮาก็ได้มาแวะซื้อเกลือ หิวเมื่อยบ่ <laughs> มีคนหิวของ ซื้อซี้นแน่ ซื้อซี้นแน่ นี่นะ ข้อยสิเอาต้มนี่ โลเท่าใดนี่ เอาโลหนึ่ง โลเท่าใด โอ้ โล 50 <laughs> ขนาดเอ็นได้นี่ ยังโล 50 แต่ลูกสาวบ่ฮะ โอ้ย ลูกสาวกับผู้งามผู้จบแต่เนาะ <laughs> ตื่มแล้วบ่ฮะ เบิ่งก็เด้อ ขอเบิ่งเด้อ เด้อ พี่สัง ข้อยสิเบิ่งตาสั่งเจ้า เจ้าเพิ่นเอาออกแล้ว
เอา เอา
เอาเด้อพี่น้อง เอาคือไปฮอด 2 โลวะ นี่โลหนึ่ง
เอ้ย เขากินไปก็ตื่มให้นี่ เอาบ่เพียมัน
พี่น้อง ตับพี่น้อง ตับงาม ว่าจนแบก เมือแล้วพี่น้องเอ้ย เลาะเมือแล้วบัด เรียบร้อยแล้ว ทางนั้นลัดแล้ว ทางนั้นลัดแล้ว <laughs> เทื่อหน้า เทื่อหน้า ไปแล้วเราก็เลาะไปหารถแล้วจ้ะ แวะซื้ออันกระโปรงให้น้องลุง แล้วก็สิหยิบให้เพิ่นเลยเด้อพี่น้อง หยิบโตเท่าใดนี่ โตเท่าใดหยิบ โต 5,000 หั่นน่ะ มันจ่อยหั้นนะ อันโตหนึ่ง 200 กว่าบาทนะพี่น้อง ซื้อสองโต เพิ่นจ่ม เพิ่นใส่กระโปรงสั้น มันยาวเบิดล่ะ ได้แล้ว ได้ยาวแล้วพี่น้อง บ่ได้เขินแล้วมัน เพิ่นจ่มอยู่คู่มื้ออยู่ เพิ่นใส่กระโปรงสั้น ยืนถ่าหั้นก่อน หยิบกระโปรงให้ลูกสาวก่อน ได้กระโปรงให้นางแล้วพี่น้อง ซื้อสี่โตเด้อพี่น้อง ให้เขาเจ้าไปหาอีกสองโต เบอร์เดียวกัน เพราะเพิ่นได้เปลี่ยน ได้บ่เบอร์ 20 ไปเมือ เอาถือ พอดี 200,000 กระโปรงลูก 800 บาทพี่น้อง สี่ 260,000 260,000 สี่โต รวมทั้งค่าเย็บนะ เฮาก็ได้ของครบเบิดแล้วพี่น้อง ก็สิได้พากันเลาะเมือเลยจ้า ก็สิได้ลาพี่ลาน้องไปเลยจ้าพี่น้องเด้อ บ๊ายบาย